สวัสดีครับวันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับครั้งที่หกสิบหก บัดนี้วันที่5กระกฎาคม2568ครั้งที่66หรือเป็นวันที่ข้าพเจ้านายธนก,กิจพิมพาถวายเสียงสวดสยายพระสูตรพระปริแปรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรู้ได้มีสมาธิจดจ่ในพระและพยัญชนะย,ยางต่อนเนื่องไเถิง ระตนาไตยอะราหังสัมมาสัมพุทโธปะกวาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทนิสวาขาโตปะกวาตาธัมโมธัมมังนัมมะสัมมิสุปฏิปันโนปะกวาโตาสาวะสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สองบทบูชาพระเพรีพริณาฐอะราหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโตคูเนหิธารามานโนธานิ ปารมี慧智สติยาวชีวังอาหารพุทธังทำหวังสังฆังสารนังฆโทปูเชมิภรัตนตยังทำบางสารมิโสธินาบทที่สามบทสวดุนุมเทวดาสมันตาจักวารตุอัตรากันชันตุเทวตาสัตธรรมบางมุนิราชัสสุนันตุสกโมกทังสักเคกามีจรุเปกิริทิการะตเถจันตริกเขวิมาณิ Si cakame jaka me ana umma jayantu thewa chara thara wisame yakta kantapna ka tinthanta santike yang muni warawatanangsa tuwome sunantu nantu amma suwakaro ayam patanta amma ayam patanta ขมัสสวนราคารโอายัมปะตันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคณากรมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรนักมะนับพัน พุทธังสรนังกัจฉามิธรรมังสรนังกัจฉามิสังฆังสรนังกัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังกัจฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังกัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรนังกัจฉามิตติยมปิธรรมังสรนังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรนังกัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสุปทานัตถิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสุปทานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสุปทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามะคาถา พุทธังนะเมรตนาพุทธังนะเมรตนาภูตาสรีรจิตังธรรมังนะเมรตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรตนาภูตาสุติสทิติเอตังนะเมติรตนารตนตยาวังสัมมาสัมโมสริกะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยขวาัสาปวัตังอสุมิตายามิปิตเทวยถาาีิทันเท เอกังวินาตธิตัถิตะเรัมะสัมภเวนะโรเกก a t จิจัิเรนจะปาตุปาปตุภูตังคัมภีรยานวิสัยังอาติตถุตถตังวิญโูหิปัญติตะชาเนหีวิชันวิชันยะรูบังโลกรมหิเกหจิกาธนจุปะ ลพันิยังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายายายะนามิหิเยวชนตายะสุวิสุตามเบสมุปัสสาตังมานสิสุทธะปัสุทธะปัสสาทธานังคุณยติคุณยติกานะตุนยติกานะมะสมุตตมะปุญญะธรรมะปุณญภูมังทุขาภูมิชนะมุขาสารนังทตานังปูชาระเหสุพระมัง อาภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปนิสัยยทังสัมมากิเลสมะระโสทัต <c oughs> ิเลสมะรโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถักุสเรหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสาร,าสาน,าสารานังัมะนิยเมวะตัสมาหิตังติระนังารนังขะตามพะ น็เป็นที่วางขานะขานะเนสุมณสมานาปูเชมจาปิสัตตังสุปัสสนจิตตาอัถฐานุปาริจายาสัารตาจะกุญเยนตัตตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนตัสสะจะจะสัาปิสุวติโหตุโยเจธาธรรมะธรรมวินยามีปัมมาณปูโต โลคุตาราพิสมะพิสมะโยนิยะโตสุโภชังตัสโสปนิสยะจายาญัณปีโหตุวัตตะเยวริจิตโตสุภาสาทกาโรบที่ที่แปดนมกาสติขตา โยจักุมาโมหมาราปะกัตโธสามังวพุโตสุปโตวิมุตโตมารัสะปาสวมมุตโตทยันโขปาเปสิกมมงชนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโรกาตานาทานตวินายการตักตันเตชะสาเตชยติตุโหุสัมพันตรายาตวินาสเมนตธรรมโมทะโชโยวิยตตตตตุทั อัศเสติโลกัตตวิจุติมคังนิยานิโกธรรมทลตะทารีสาตาวโหสันติการสุจินโนธรรมังวันตังสิรสันมามิโมหะปะทารังอุปสันตธาหังตันเตจะสาเตชยติติโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมนตสัทธธรรมเสนาสุขตานุโคโยโรกัตสปปูปากิเล สัจเตาสันโตสยามสันตินิโยชโกจะสวาขาตะสวาขาตะสวาขาตะทำมังวิธิตังการตีสังฆังวรังตังสิรสาเนมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระติิตถิงกันเตจะสาเตจิติถิหูสุสัมพันตรายาจวินาจเมนโตบทที่เก้าบทสวดนโมกอาตกถา นะโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสาปิวิสุทธิสิระติติโนนะโมโอมาตายรัตตะรัตนทายสะสาธุขังนะโมโอมะโอมะกาติตัตตะสัตตะวัตุทยัสสะกินะโมกาลปปะเวนะวิคันฉันตุกุปะวา นะโมคารานุภาเวนสุวติโูตุสัพพานะโมการตะเตเจนะวิธิมิภูมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุด เอวามเมสุตังเอกังสมยยังปะกวาสักเกสุวิหารติัขปิโรติสัมมิมหานเมหาตาภิกุสังเกนัสสิงพัจมเตหิภิกขุสเตหิสเปหีวะอรหันเตหิตัตหีจาโรกัทธาตูหิเทวตาเยปุเยนัสสันิปติตาหุนติปะกวาตังทัตตนาภิกุสังกันตะอัตโขตตุนังสุทาวาสกายิกาน낭เทวานังเเอกัตถุติ อายังโภพว่าสเกสุวิหารติกาเพรรวตุัมีมหาอุเนมหาตาปิภูสังเกนะสัตถิงปัจจมเตหีปิภุสเตหิสเเหวะเวะอรหันเีหิตาติหีิารกธาตุเหิตเวตาเบเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังัตนะยาปิสังันันโนนะมะยัมปเยนะกว่าเตุปสังกมยามะอุปสังกมิตวะวตโตสันติเกปเจกขปะย अतकोता देवता देया खापे नामा परवापुरिसो खमन छि तंगवा वांग पासारिया पासारि तंगवा वांग समितिया एवा मेवा सिवा वासेसु सु सुअंतरा हिता पकवोतो पुरखो पातुरा हमसु अतकोता देवता भगवंतां अभिवादितवा एकमंतं अत्थं सु एकमंतं तीताको एका देवता पकवोतो सन्ति के इमंगखा तंग अपासी महासमयो बोना संविं देवकाय สัมมาคตาคัตตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะปราทิตาสังคันติอัตโผอัปาราติวตาปะปวัตโตสันติเกยิมังคาตถงอภาสีตัตสะภวะสมาตะหังสุจิตังอัตานโนอุสุกะมัสังสุสารติวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาตโคอปปาราติอุตาปะโคโตสันติเกยีมังคาคังอปัสิเจตวาศีรังเจตวาปารีคังอินทักดีรังโอหะจามะเมชาเตตารันติสุทาวิมาราจักคุมาจาสุทันตาสุสุนะคาติอาตโคอปปาราติอุตาปะโคโตสันติเกยีมังคาคังอปัสิเยเกจิพุทธังสนนักตาเสนาเตรมิสันติอปายภูมิปะหายะโมโนสังเทหัง เทวกายังบาลิปูเรสันติทีอัตโผปควาปิขวามันเตสีเยปุเยนาพิกเวตัตตุโรกัตถาตุสุเทวตาสนิปิฏฐานทีละทักษังสัตนายาปิขุสังกันจาเยปิเตวะอาเฮสุมาติตามันธานังอรหันตุสมมาสัมพุทหะคาเตสัมปิปควันตานังเอตาปรมายวตเทวตาสนิปิฏฐาอาเฮสุเซยตาปิไมหังเอตาระหิ เยปิเตปิเวภวิสันตอนาคตานรหันโตสัมมาสัพุทธาเตสัมบิภวันานังเอตปรมายเยวตตาสันนิปิตาภวิสันติเยาธาิไมังเอารหิอกมเวเทวกายานังนามานิกิตาาิิตเวเทวกายานังนามานิกิตเจติามิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาาสาทุกังนามะสิกาโรธาส ภาสิสามีเอวมพันเตติโคเตปิกูภควัโตปจัตโตตุมภควาเอต้าเะวโฎตะสิโรกามนุกัสสามิยัตถะปุมะตัสหะสิตาเยสิตาธิริกภารังปัิตัสตา สมาหิตาปูถุสีหวสัลลีนารโอมะทังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนามะนาวิราปิโยปัญจสเตยตวะวันเอกปิรวัฒเวตาโตอมันตยิสตาสาวเกษตสเนระเตมเทวกายาอภิกันตาเทวิคานาสาปิกาวเตสาสัปมัคตรองสุตวะพุทธัสสานาเตสัมปาตูราหูยานังอามนุสานะท้าสานังอภเพเกสตัมมัทธคุมสักขส ສັງອາທາສາຕາລິງສາຕັງເອເກສາຫັດຕານັງອະມະນຸດສານະມັດທະສະສຸງອະເປເກນັນຕະມັດທະຄຸງສິ มากะปิรวัฒวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนโมทัมนาพิกามุพิภุนังเตมิจิงวะนังชาตาหัสาเหมวตายาคานนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนโมทัมนาพิกามุพิภุนังสตมิทิงวะนังสาสาคีราติตาหัสายยาคานนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนโมทัมนาพิกามุปิภุนังสตมิทิงวะนังอิเจเตโสราตาหัสายยาคานนตะวันนิโน

Kuli manjatis ang raja, sa tala to pa sa sati. Kanta pa ng ati maharaja, yata si to putapit ata pa ang wok. Hintanama mahapara iti mento juti mento wenna, mento yasati nomu sa mana, apika mong pikunang sa meeting munang. Kakinanjatis ang raja, wirun ho ta pa sa sati. Kalupum ba na ng ati pati maharaja, yata si to putapit ata pa ang wok. Hintanama mahapara iti mento juti mento wenna, mento yasati nomu sa mana, apika mong pikunang sa munang.

ภูริมะทิสังทตารโทตะกินเนนะวิรุณหโกปชิมีนะวิรูปโกคูเวโรุตรังตีสังจตารโอเตมหาราชา